ทุกคน ผมจานลุยจิ ดอนนารุม่าเองนะ บอกตรงๆ ตอนแรกที่มาพรีเมียร์ลีกเนี่ย ผมประหม่าโคตรโคตรเกมเปิดตัวก็ไม่ธรรมดาเลย แมนยูดาร์บี้ ชนะแมนยู 3-0 แต่ตอนนั้นหัวใจผมเต้นแรงกว่าจังหวะเซฟอีก พรีเมียร์ลีกมันต่างจากที่อื่นจริงๆ ทั้งสปีดบอล ทั้งการปะทะ โหดทุกวินาที แต่ตอนนี้นะ ผมจับทางได้แล้ว รู้จังหวะ รู้สไตล์ รู้แล้วว่าต้องเล่นยังไง ถึงจะอยู่รอดในลีกนี้ ต้องขอบคุณเป๊ป กวาร์ดิโอลาด้วยนะ เขาช่วยผมเยอะมาก ทั้งเรื่องการอ่านเกม การยืนตำแหน่ง ตอนนี้ผมเริ่มสนุกกับการเล่นมากขึ้นทุกนัดเลย สิ่งสำคัญของผมคือความมั่นใจ ต้องเซฟให้ได้ก่อน เซฟได้ทีนี่แม่งเหมือนปลดล็อกพลัง ผมตัวใหญ่ไง ก็พยายามใช้พื้นที่ในกรอบให้คุ้มที่สุด เข้าออกจังหวะให้พอดี ไม่โอ้อวด แต่เนียนๆ คุมเกมไว้ให้ทีม ตอนนี้คลีนชีตไปแล้ว 4 จาก 8 เกม บอกเลยว่ากำลังมาแรง ผม ดอนนารุมม่าคนนี้ พร้อมเต็มที่เพื่อเรือใบสีฟ้าแล้วครับ